พ่อคะวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนคะ
ตอนนี้ถ่ายวิดีโออยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ตอนวันนี้เราจะไปเที่ยวระยองค่ะ
ระยองแมริออทค่ะ
ถึงที่ไหนลูก
ระยองแมริออทค่ะ
ระยองแมริออทค่ะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูนอนเตียงนี้แล้วพี่ลี่นอนเตียงนี้นะ แล้วพ่อแม่นอนเตียงใหญ่
เออ <laughs> เย็นจักจีเลย ว้าวชูก้าดูดิ เห็นฉลามไหมลูก โอ้
มีปลาฉลามด้วย
ปลาฉลามอยู่ในนี้เลย
เก่งมากเก่งพ่อจะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูพ่อนะ โอ้โห ทำไมถึงทะเลแล้วค่ะ
Sunset ไหนนะว้าว โอ้ชิลลี่นักโตขึ้น เก่งสุดๆเลย แล้วก็บินรอบปราสาทนะชูก้า มาวางตรงนี้ โดดอีกทีหนึ่งสองโดดโอ้โหสุดยอดโดดอีกทีหนึ่งสองโดดโอ้โห โดดหนึ่งสองโดดโอ้โห สุดเลยขอแปะมือหน่อย โอ้โหพี่เชฟมาเลยครับ
อันนี้ผมอันหนึ่ง
อ๋อครับอันนี้คือ
อันนี้คือโดซ่า
โดซ่า
อันนี้จะเป็น coconut chutney tomato chutney onion chutney
อ่ะ อ้าวชูก้าบอกแป้งอร่อยเอาอีกอ่ะ
แล้วคิสคาบ
นู่นห้องเปลี่ยนชุดไปเปล่า ชูก้าปะ ลุย เขาเลือกเองเลย คนนี้เลือกเสือคนนี้เลือกยีราฟ
สองตัวถ่ายรูปสิ
ว้าวสุดยอด อะไรนะ
ดีจูจู
หนึ่งสองสามเย่แล้วนะหนึ่งสอง
ว้าว
อันหนึ่งสองสามเย่นะหนึ่งสองสาม
หนึ่ง หนึ่งสองสามแยก
เย่